ณ ที่ป่าขี้แห่งหนึ่ง กลางดึกคืนหนึ่งที่ป่าขี้แห่งหนึ่ง มีกระปอมเหล็ก นี่ มันมาแอบนอนอยู่ตรงนี้นี่ มันคิดว่ามนุษย์จะไม่เห็น กลางค่ำกลางคืนมาแอบนอนตรงนี้ สบายเลย นอนบนนี้ สบายใจเลย มันมืดแล้วอ่ะ มืดค่ำแล้ว สองสามทุ่มแล้ว ไม่มีที่นอน มานอนอยู่บนนี้นี่ มันคงจะบอกอะ ไอ้มนุษย์ มึงทำอะไรวะ กูจะนอนเอาไฟมาส่องกูทำไม ถ้าอยู่ ถ้าอยู่บ้านนอกนะ เอาหนังสติ๊กหรือเอาเอ็นไปเกี่ยวคอมาเนี่ย มาทำผัดกะเพราไปแล้ว